สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ สิงห์สร ชื่อเล่นชื่อโฉ เกิดวันที่ สอง เมษายน พศ สองห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สอง รหัสนักศึกษา ห้า แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หมู่เรียน ห้าสิบแปดทับสี่สิบเก้า สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผมจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนวัดสามัคคีธรรม ตำบลสะแจง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี และจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบางระจันวิทยา ตำบลสิงห์ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่สาม ตำบลสะแจง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี เป็นลูกคนเดียวของนายเกียงศักดิ์ สิงห์สอน และนางซ่อนกลิ่นช่อหะมงคล อาชีพที่บ้านผมคือการทำเกษตรกร หรือการทำนา รายได้ที่ผมได้มาชดใช้เรียนใช้จากค่าเทอมนั้น ก็คือจากการทำนาของพ่อและแม่ เป้าหมายในชีวิตของผมนะครับ คือการสอบบรรจุเป็นปลัดอำเภอให้ได้ครับผม ผมมีความฝันที่จะเป็นปลัดอำเภอ ตอนที่ผมจะเข้ามาเรียนที่นี่ เพราะผมคิดว่าปลัดอำเภอเป็นงานที่สุจริตไม่คดโกงใคร คติประจำใจนะครับ ท้อได้แต่อย่าถอย ส่วนมาเรื่องจุดเด่นจุดด้อยของผมนะครับ จุดเด่นของผมก็คือการมีความเป็นผู้นำและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก มีการเสียสละมีน้ำใจ ส่วนจุดด้อยนะครับ เอาแต่ใจตัวเอง ไม่เคยฟังเหตุผลใคร ความสามารถพิเศษของผมนะครับ คือการเล่นกีฬาทุกชนิดครับ ผมนั้นได้เล่นกีฬาเป็นทุกชนิด ผมชื่นชอบมาตั้งแต่ประถมแล้วครับ อาหารที่ชอบนะครับ คือพวกผัดผัดแกงแกงครับ ผมเป็นคนกินไม่เลือกครับ ผมถึงได้อ้วนขนาดนี้ครับ ต่อมาจะเป็นการร้องเพลงของผมนะครับ เป็นการร้องเพลงสดครับ จำม่ำเสียจริงนะน้องเอ๋ย ไม่เคยเห็นใครจะม่ำเท่า หยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบา อกตันเต่งตึงเอวเว้า จำม่ำไม่เบาละน้องเข้าตำรา จำม่ำเสียจริงนะน้องพี่ เชฟดีละโสพี่เข้าท่า อวบอันผ่องพรรณงามตา หน้าผากน้องโหนกนูนเต็มหน้า เตลูกาตาลาโสภาโสภี ยามน้องเดินสะโพกย้ายยักษ์ พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาใฝ่ฝัน อยากเก็บเอามาใฝ่ฝันได้รักแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี จำมั่มเสียจริงนะน้องนางขาวจังละผิวดังสำลี บ้านท้ายละโยกยายยวนยี ลูกผัวน่ากลัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้ละสวยดีขวัญตา เป็นไงล่ะครับ กับสำหรับบทเพลงที่ผมร้องไป เพลงนี้ชื่อว่าเพลงจำมั่มนะครับของพ่อชายเมืองสิงห์ผมได้ ร้อง ชอบร้องเพลงนี้มาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมนะครับผมได้ประกวดแข่งขันตอนมัธยมได้รางวัลขวัญใจมาครับเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆที่โรงเรียนครับผมเลยมี เอฟ ซี เต็มมาก่อนครับ ตอนขึ้นมหาลัยมาผมก็ได้ร้องเพลงตามงานต่างๆที่คณะ รัฐประศาสนศาสตร์ได้จัดขึ้นครับ ก็ได้ร้องตาม ไฮเฮฮาเพื่อนฮาครับผมไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เอาฮาครับ ถ้าจริงๆก็ร้องได้นะครับแต่ผมก็เอาฮาไว้ก่อนครับ ส่วนเรื่องกิจกรรมกิจกรรมนะครับผมก็บางทีก็ไม่ค่อยช่วยเพื่อนนะครับผมเป็นคนที่ ชอบหนีเพื่อนมากับหอครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อย เพื่อนเท่าไหร่ครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากว่า สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับเป็นสาขาที่น่าเรียนนะครับมี อาชีพหลายอาชีพที่ได้ทำครับเป็นอาชีพที่สุจริตทั้งนั้นครับ ผมก็อยากให้น้องๆที่กำลังจะจบม หก ขึ้นมาแล้วก็เลือกสาขานี้ครับเพราะจะทำให้ ภาครัฐของเราได้พัฒนาไปขึ้นครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ